ฮัลโหล ครับ ก็มาสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ ก็ขอต้อนรับท่านประธานนะครับ มาร่วมชมในการแข่งขันในคู่แมตช์สำคัญนะครับ ในระดับประถมศึกษาครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมสีน้ำเงินครับอนุบาลหนองใหญ่กับทีมสีแดงครับบ้านศาลาน้ำครับ
ครับผม นะครับ
ในคู่นี้นะครับหลังจากพร้อมแล้วนะครับกรรมการทำการ set up เลยครับ
รอคณะกรรมการนะครับ เสียงจากคณะกรรมการ
นะครับ ผู้เข้าแข่งขันนะครับเตรียมหุ่นยนต์ให้พร้อมนะครับ
จะให้เวลา set up หนึ่งนาทีครับ เอาละครับ set up หนึ่งนาที ทดสอบระบบหุ่นยนต์ ดูต่างๆมีอะไรหลุดหลวมหรือเปล่านะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ ล้อหลุดนะครับแต่ว่าก็สามารถบังคับหุ่นยนต์จนสามารถชนะได้นะครับ
อ่า ได้รางวัลที่สามเลยนะครับล้อหลุดสองล้อเลยนะ
อ่าแล้วก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับของนักเรียนไทยครับในการแข่งขันหุ่นยนต์ในครั้งนี้นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากการประดิษฐ์หุ่นยนต์แล้วยังมีการเรียนรู้ในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบมอเตอร์ครับ
ครับผม ประกอบมอเตอร์ใช้ครีมใช้ไฟฟ้า
ทางด้านไฟฟ้านะ ใช่ครับการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ
นักเรียนต่อได้หมดนะฮะ อย่างเมื่อวานครับน้องก็มาบัตรกี นะครับบัตรกีมอเตอร์นะครับมอสายมอเตอร์หลุด นะพลาดโอกาสไป
เหลือเวลาสิบห้าวินาทีครับ
ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับระหว่างบ้านสารน้ำกับอนุบาล หนองใหญ่
ฟัง
หมดเวลา set up ครับรอฟังสัญญาณจากกรรมการ รอกรรมการครับ เอาเริ่มเลยครับ
เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับในฝั่งสีน้ำเงินครับโอ้ยนะครับทำสารหลักทำเสาหลักเมืองหล่นลงไปนะครับ
ไปเลยครับฝั่งสีแดงบ้านสารน้ำไปก่อนเลยครับมาวางครับ
เขาจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ
มาวางได้แล้วสามารถปฏิบัติภารกิจต่อไปได้ครับฝั่งบ้านสารน้ำ
โอ้โหแต่ก็ สามารถหยิบได้ครับ กำลังจะมาขึ้นไปวางที่ศาลสักการะครับในฝั่งสีแดง
อนุบาลหนองใหญ่มาติดๆครับเอาเสา
ศาลาน้ำครับกำลังจะวางศาลหลักเมืองครับวางเรียบร้อยนะครับ จะเริ่มทำภารกิจในการเก็บคะแนน
ครับผมเราจะแข่งสามสองในสามนะครับในการแข่งขัน
นะครับวางแล้วได้เสาบ้านแล้วครับตอนนี้
หุ่นยนต์รอบชิงชนะเลิศ
ฝั่งสีแดงครับนำไปสิบคะแนนต่อห้าคะแนนครับ เวลายังเหลือนะครับจะดูว่าคู่นี้จะทำเวลาน็อกได้หรือไม่นะครับ
ครับผมจะน็อกเวลาดีหรือเปล่านะครับ
เอานะครับตอนนี้สีน้ำเงินก็ไม่รอเลยนะครับ
มาแล้วครับตามมาติดครับสีน้ำเงินยี่สิบสีแดงสิบห้าครับ
นำไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะวางเสาหลักเมืองได้ทีหลังนะครับแต่ก็ทำคะแนนนำไปแล้วครับตอนนี้
ได้แล้วครับ ฝั่ง สีน้ำเงินยี่สิบห้าคะแนน มาดูครับใครจะเป็นผู้ที่สามารถทำน็อกเอาท์ครับ
จะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับ
เวลาที่ดีที่สุด
กำลังวางแนวท่อประปานะครับในฝั่งสีน้ำเงิน
สาลาน้ำขึ้นหลอดไฟอันดวงที่สามครับ กรรมการยกให้แล้วครับ
รู้สึกว่าตอนนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินจะได้เปรียบครับเนื่องจากทางฝั่งสีแดงครับทำเสาล้มไปหนึ่งอันนะครับ
สั่งสีแดงบอกไม่ใช่ปัญหา
แต่ที่มือจับเขานั้นสามารถหมุนได้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ
ตบทิ้งไปก่อนครับขอหลอดไฟก่อน
นะครับฝั่งสีน้ำเงินภารกิจด้านบนกำลังจะครบแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินลงมาทำข้างล่างแล้วครับ
แล้วกำลังจะลงมาที่ด้านล่างครับตอนนี้จะทำการคัดแยกขยะครับหรือว่าลูกปิงปองนะครับถ้าทำถูกสี
ถึงแม้จะเริ่ม เริ่มช้ากว่านะครับเนื่องจาก ทำล้มไปแต่ก็ตอนนี้เป็นต่ออยู่ครับฝั่งสีน้ำเงิน อนุบาลหนองใหญ่
สังเกตที่มือจับนะครับเขาหนีบไปหนึ่งลูกแล้วก็จะมีกล่องนะครับขวดมาประยุกต์นะครับ
ครับผมเทลงไป
โอ้เร็วมากเลยนะครับตอนนี้ การคัดแยกลูกปิงปองกำลังจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
อ่าแล้วครับฝั่ง
เหลือในจุดของโซนที่สองนะครับในการ
ฝั่งสีแดงก็ไม่น้อยค่าครับไปเก็บลูกปิงปองแล้วครับ
ขนย้ายเครื่องปั่นไฟนะครับดูนะครับว่าใครจะทำภารกิจน็อกไปก่อนกัน
สามารถทำน็อกเอาท์ได้ก่อนกันครับ
นะครับเร็วมากนะครับสีแดงหรือสีน้ำเงินครับดูนะครับสีน้ำเงินกำลังจะวางเครื่องปั่นไฟครับสีแดงแยก
สีน้ำเงินเครื่องปั่นไฟครับสีแดงแยกขยะใครจะเป็นฝ่ายชนะไปครับเพียงนิดเดียวตอนนี้ห่างกันนิดเดียวใครจะได้ครับใครจะได้สีแดงหรือจะสีน้ำเงินสีแดงหรือจะสีน้ำเงินครับใครจะน็อกครับใครจะน็อกเอาครับยังไงครับสีสีแดงสีแดงบ้านสารน้ำสารน้ำ
ลูกปิงปองโอ้โห ผิดไปหนึ่งสีครับ สีแดงนะครับ สีน้ำเงินจะน็อกหรือเปล่าครับ อีกเพียงเสาเดียว สีน้ำเงินครับวางได้หรือไม่ครับได้หรือไม่ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน็อกเอาครับฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ
โอ้โห เอาละครับทั้งสองทีมนะครับ
อ่าสลับแดงกันครับ
ย้ายฝั่งเลยครับผม
คณะ อ่าทั้งสองทีมสลับฝั่งกันครับ
สลับฝั่งเลยครับผม อ่า
ยังมี
มีแก้มืออีกหนึ่งรอบครับ
แก้มืออีกหนึ่งรอบ
ฝั่งสีน้ำเงินครับย้ายหุ่นยนต์ไปอยู่ฝั่งสีแดงนะครับเปลี่ยนเสื้อด้วยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าแก้มืออีกหนึ่งรอบครับ
เป็นนัดล้างตา ถ้าเกิดฝั่ง บ้านสาราน้ำสามารถ ชนะได้จะต้องแข่งรอบตัดเชือกรอบสุดท้ายนะครับ แต่ถ้าอนุบาลหนองใหญ่ชนะ